สวัสดีครับ วันนี้ EPS จะพามาดูอาการของเครื่อง brother J3520 นะครับ อาการคือลูกค้าบอกว่าเติมหมึกแล้วปริ้นเป็นเส้นนะครับ เห็นไหมครับ สีดำมันเป็นเส้น สีก็เป็นเส้นอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูหัวพิมพ์กันนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันออกครบไหมนะครับ วิธี test ดูหัวพิมพ์นะครับ ให้เรากดไปที่นี่นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มกล่องหมึกนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นโชว์ระดับปริมาณน้ำหมึกนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไปที่ test print นะครับ print quality นะครับ กดโอเคนะครับ เครื่องก็จะปริ้นตัวอย่างงาน test ออกมานะครับ ตัวอย่างงานปริ้นออกมาว่าสีแต่ละสีออกครบไหมนะครับ นี่นะครับ ก็สีดำนะครับดำกับแดงนะครับ ออกไม่ครบนะครับ ขาดอยู่สีฟ้านิดนึงนะครับนะครับ เห็นไหมครับปริ้นเป็นเส้นนะครับ ก็คือดำออกไม่ครบนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มแฟกนะครับ กดรูปบ้านค้างไว้นะครับ นี่ครับ พอหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ช่องนี้นะครับ ช่องแรกนะครับ ด้านล่างสุด กดแช่ไว้นะครับ นี่ครับ พอหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ดอกจัน2864นะครับ นี่ครับ ดอกจัน2864นะครับ เราจะกดที่หน้าจอก็ได้ทัชสกรีนก็ได้ กดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมตรงปุ่มด้านข้างก็ได้ครับผม พอเรากดดอกจัน2864แล้วนะครับ หน้าจอมันก็จะเข้ามาโหมด maintenance นะครับ นี่นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ พอดีโทรศัพท์มันเป็นที่โทรศัพท์นะครับผม พอเรากดดอกจัน2864แล้วนะครับ หน้าจอก็จะขึ้น maintenance นะครับ ก็ให้เรากด764เลยนะครับ 7 ใช้คำสั่ง 764 นะครับ แล้วก็กดไปที่ Mono Start จุดนี้นะครับเนี่ยนะครับ เครื่องก็จะทำการปั๊มหมึกจากตัว ตัวแท้งนะครับ เข้าไปที่หัวพิมพ์นะครับ ก็รอประมาณ 3-5 นาทีนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเรารอให้เครื่องทำงานเสร็จแล้วเรามา test ดูกันอีกรอบนะครับ นี่นะครับ พอเครื่องทำการล้างหัวพิมพ์เสร็จนะครับ มันก็จะกลับมาขึ้นหน้า maintenance เหมือนเดิม แล้วก็กดไปที่ 99 นะครับ เพื่อที่จะออกโหมดนะครับ 99 นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมาหน้าปกตินะครับ นี่นะครับ พอเครื่องขึ้นมาหน้าปกติเราก็กด test ดูหัวพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ดูว่า สีดำที่มันขาดไปนะครับ สีแดงที่มันขาดไป จะออกมาครบไหมนะครับ หายนิดนึงนะครับ ก็ยังไม่ดีขึ้นมากนะครับ นี่ครับ ก็หายประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของรอบเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองสั่งล้างแบบธรรมดาอีกสักรอบนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่หายเดี๋ยวถึงจะได้ถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับ ก็ถ้าลูกค้าเจอนะครับ อาการนี้ก็ลองไปทำได้นะครับ พิมพ์ออกมาเป็นเส้นหมึกออกไม่ครบนะครับ ก็ลองทำวิธีนี้ดูนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ